ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับผมก็มาอยู่กับ Money PS นะครับผมจะมาบอกวิธีในการหาเงินดอลลาร์นะครับผมจากเว็บไซต์ YDY Money นะครับผมซึ่งเว็บไซต์นี้ผมได้ทำการถอนมาแล้วนะครับผมแต่ว่าผมยังไม่ผ่านเงื่อนไขในการถอนเนาะเงื่อนไขในการถอนก็คือเราต้องเชิญคนอย่างน้อย 40 คนนะครับผมก็ ผมจะมาบอกให้ทุกคนนะครับผมช่วยมา สมัครแล้วก็ ให้ผมทำการถอนมาให้ทุกคนดูว่าถอนได้จริงหรือเปล่าเนาะส่วนลิงก์สมัครก็อยู่ใต้คลิปนะครับผมนะ ช่วยผมหน่อยนะครับผมว่า กดลิงก์จากใต้คลิปมาแล้วนะครับผมว่าทำได้จริงไหมถ้าทำได้จริงก็ผมจะมาบอกทุกคนว่าให้มาทำกันแต่ถ้าทำไม่ได้จริงผมก็จะมาบอกทุกคนนะครับผมว่าเว็บนี้ไม่จ่ายนะครับผมไม่จำเป็นต้องมาทำเนาะ ส่วนเว็บส่วนลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมถ้าใครอยากมาทำก็มาทำได้เลยนะครับผมแต่อย่างน้อยผมขอให้ทุกคนนะครับผมช่วยมาสมัคร ให้หน่อยละกันนะครับผมอย่างน้อยขอ 40 คนเนาะให้มันผ่านเงื่อนไขในการถอนเดี๋ยวผมจะมาถอนให้ทุกคนดูนะครับผม โอเคเว็บไซต์นี้เดี๋ยวเราไปการสมัครคร่าวๆก่อนเนาะวิธีในการสมัครแล้วก็ทำงานคร่าวๆก่อนเลยนะครับผม ก็ ในการสมัครของเว็บไซต์นี้นะครับผมก็พอทุกคนเข้ามาแล้วนะครับผมพอกดลิงก์มาแล้วนะครับผม ก็จะมาเจอหน้านี้เลยนะครับผมผมขอให้ทุกคนนะครับผม เข้ามาให้ทุกคนนะครับผม เข้าทางGoogle Chrome นะ เพราะว่ามันเป็นภาษาอังกฤษเนาะเราเข้ามาที่ Google Chrome แล้วก็เรามาแปลภาษานะครับผมกด3ขีดข้างบนแล้วก็มันจะมีแปลภาษาให้ทุกคนมาแปลภาษานะครับผม มาแปลภาษาเวลาทำงานจะได้ทำงานง่ายนะครับผมพอเสร็จแล้วเนาะวิธีในการสมัครก็ไม่ยากอะไรนะครับผมก็ให้ทุกคนกดไปเลยนะครับผมเข้าสู่ระบบอยู่ข้างบนนี้นะครับผมกดไปเลยนะครับผมเข้าสู่ระบบนะครับผมมันก็จะมีล็อกอินทางอีเมลแล้วก็ใส่รหัสผ่านประมาณนี้แล้วก็ Facebook อะไรประมาณนี้เนาะแต่ผม จะล็อกอินอีเมลจากทาง Google ที่ผมมีอยู่แล้วนะครับผมก็ข้างล่างนี้เลยนะครับผมนะ ทางข้างล่างนี้เลยนะครับผม ก็ผมจะกดเข้าไปนะครับผม กดไปปุ๊บนะครับผมก็จะมาเจออีเมลของผมผมก็กดเข้าไปอีเมลของผมเลยนะครับผม ก็จะมาเจอหน้าเมื่อกี้เลยหน้าที่ผมใช้ทำการสมัครก็ประมาณนี้นะครับถ้าจะล็อกอินก็ล็อกอินเหมือนเดิมเหมือนกันถ้าสมัครก็สมัครเหมือนกันเลยนะครับผม ส่วนของในการทำงานนะครับผมก็ให้ทุกคน หา3ขีดตรงนี้นะครับผม3ขีดตรงนี้ถ้ามันบางครั้งมันก็จะอยู่ตรงนี้บางครั้งมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมนะ โอเคนะครับผมให้ทุกคนกดไปที่3ขีดนะครับผมแล้วก็มันจะมีคำว่าดูโฆษณาเนาะให้เราดูโฆษณาวิธีในการทำงานก็มีแค่ดูโฆษณาประมาณแค่นี้นะครับผม ก็มันจะมีโฆษณาให้เราดูก็ประมาณนี้นะครับผม แล้วเราไม่ดูก็ได้นะพอเราเข้ามาปุ๊บก็ให้เรากดเลขตรงนี้เลยนะครับผมอย่างที่เขามีเลขให้เราก็คือ1771เนาะ คือตอนนี้ผมมีทั้งหมดอยู่ที่ 2.68 ดอลลาร์นะครับผมนะ โอเค ถ้าผมกดเข้าไปล่ะนะครับผมก็จะขึ้นมานะครับผม มันก็จะขึ้นมาอยู่ที่ 212.94 ดอลลาร์นะครับผมก็ให้วิธีในการหาเงินก็ง่ายๆแค่นี้นะครับผมไม่ยุ่งยากครับผมง่ายมากเลยนะครับผมแต่ ในการถอนมันก็อาจจะมีปัญหาในด้านในการถอนก็คือในการถอนจะยากหน่อยเพราะว่าเราต้องแนะนำคนหรือว่าเชิญคนให้ได้40คนนะครับผมเงื่อนไขในการถอนมันก็จะยากหน่อย ส่วนถ้าใครจะมาถอนเงินก็ มาตรงนี้เลยนะครับผมนะให้ทุกคนนะครับผมมา รอสักครู่นะครับผม <laughs> รอสักครู่นะครับผมให้ทุกคนมาตรงที่นะพื้นที่ผู้ใช้นะครับผมนะให้ทุกคนมาตรงนี้เลยนะครับผม โอเคนะครับผมมาตรงที่พื้นที่ผู้ใช้นะครับผม ก็จะมาเจอหน้านี้เลยนะครับผมนะ ก็ตรงนี้คืออันที่ผมถอนนะครับผม ส่วนตรงนี้ก็อันที่ผมถอนไม่ได้นะครับผมเขาบอกว่าผมถอนที่200ดอลลาร์เนาะ แต่ถอนไม่ได้เขาบอกว่าผมยัง ไม่ได้เชิญคน40คนเงื่อนไขในการ ถอนเงินก็คืออย่างน้อยต้องมี40คนนะครับผม ก็ถ้าใครจะเชิญเพื่อนก็กดมาปุ๊บก็จะมีลิงก์อยู่ก็กดลิงก์ไปเลยนะครับผม ลิงก์ของทุกคนมันอยู่ตรงนี้นะครับผมนะ เลื่อนมาข้างล่างนะครับผม โอเคเมื่อกี้ก็อยู่หน้านี้เนาะให้ทุกคนถ้าทุกคนเข้ามาปุ๊บยังไม่ได้ถอนก็จะมาประมาณนี้เจอหน้านี้เลยนะครับผม ก็ถอนขั้นต่ำอยู่ที่200ดอลลาร์นะครับผมถ้าใครจะถอนก็กดไปที่ถอนเงินนะครับผมนะ แล้วก็มันจะมีให้เราเลือกทั้งถอนเข้า PayPal Bitcoin ธนาคารอะไรพวกนี้นะครับผมแต่ผมแนะนำว่าให้ถอนเข้า PayPal เนาะแต่ถ้าเขาไม่มี PayPal ก็ถอนเข้า Bitcoin แล้วกันแต่ถ้าธนาคารนี้อันนี้คือเป็นเว็บนอกไม่รู้ว่าจะถอนเข้าธนาคารไทยได้หรือเปล่าผมก็เลยแนะนำว่าให้ถอนเข้า PayPal หรือBitcoin แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมจำไม่ได้แล้วนะครับผมก็อันนี้คือผมกดไปมันไม่โผล่มาให้เนาะ ต้องขออภัยด้วยถ้าใครจะเชิญเพื่อนก็กดมาหน้านี้นะเลื่อนมาข้างล่างครับผมมันจะมีคำว่าลิงก์เพื่อนดึงดูดผู้ใช้ใหม่ก็ประมาณนี้ให้เรากดคัดลอกลิงก์ไปเลยนะครับผม ให้ทุกคนกดคัดลอกลิงก์ไปเลยนะครับผมก็ตรงนี้เลยนะครับผมนะ ก็คัดลอกลิงก์ก็เอาไปลิงก์ไป ให้เพื่อนๆเราได้เลยนะครับผม ก็ผมถอนไม่ได้นะครับผมก็คือ ผมทำสักประมาณ3ชั่วโมงผมก็ได้แล้ว200ดอลลาร์นะครับผมก็ ผมยัง ไม่ได้เชิญใครเนาะให้อย่างน้อยต้องเชิญคน40คนถึงจะสามารถถอนได้ก็ ขอให้ทุกคนช่วยผมหน่อยละกันนะครับผมก็ช่วยผมหน่อย แล้วก็ถ้าครบ40คนแล้วเดี๋ยวผมจะมาถอนให้ทุกคนดูว่า เว็บ YDY Money นี้จ่ายจริงไหมถ้าจ่ายจริงเดี๋ยว ผมจะมาบอกทุกคนนะครับผมว่าให้มาทำเว็บนี้กัน ทำง่ายๆนะผมมันไม่ยุ่งยากแต่ถ้ามันไม่จ่ายก็ให้ทุกคนเลิกทำหรือว่าไม่ต้องมาทำด้วยนะครับผมก็ ถ้าใครสมัครมาแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับผมว่าจ่ายจริงไม่จ่ายจริงถ้าจ่ายจริงก็ให้มาทำแต่ถ้าไม่จ่ายจริงก็ผมจะบอกให้ทุกคนไม่ต้องมาทำก็ไม่ต้องมาเสียเวลานะครับผมอย่างน้อยก็ช่วยสมัครให้ครบ40คนก่อนละกันนะครับผมก็ มีประมาณแค่นี้นะครับผมนะของเว็บไซต์นี้นะครับผมก็มาบอกประมาณแค่นี้ ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมกดลิงก์มาแล้วก็สมัครนะครับผมพอครบ40คนแล้วผมจะมาทำการถอนให้ทุกคนดูเลยนะครับผมโอเคก็ประมาณแค่นี้กันละกัน ก็ไว้เจอในการคลิปหน้านะครับผมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและข้อมูลข่าวสารใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับผมบ๊ายบาย